โอ้โห เป็นไง สวยไหมครับ ช่องแคบเสือกระโจน สวยมาก อากาศสบายเย็นสบายมาก เดินกันโหเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆ ใช้เวลา 3 ชั่วโมงในการเดินทางแล้วก็กลับสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โห เย็นสบายชอบครับ ช่องแคบเสือกระโจนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ ทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลงไหล ในลี่เจียงแชงกรีล่านะครับ ที่ต่อไปนะครับเราก็จะพาท่านผู้ชมนะฮะไปชม หยก ของชาวทิเบตนะครับ เรากำลังเดินทางเข้าสู่แชงกรีล่าครับ ฉะนั้น ชาวเผ่าที่พักอยู่ที่ แชงกรีล่าเนี่ยคือเป็นชาวเผ่าทิเบตนะฮะ จะพักกันเต็มไปหมดเลย เราระหว่างเดินทางเราก็พยายามเดินทางไปหาซื้อหยกที่ราคาที่ไม่แพงที่สัมผัสได้นะครับ เป็นหยกที่ผลิตอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ชาวทิเบตเป็นคนผลิตแล้วก็ออกมาขายเต็มไปหมดเลยนะครับ ฉะนั้นเราก็เลยอยากจะให้ลูกทัวร์ของเราเนี่ยไปช็อปหยกที่ราคาไม่แพงมาก ก็เลยแวะให้ชมกันไปชมเลยครับ เอาละครับ เมื่อเรา เที่ยวเสือแก่งกระโจนเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินทางมุ่งหน้าจะไปต่อกันที่ แชงกรีล่าเราก็แวะทานอาหารระหว่างทางนะครับ ร้านอาหารระหว่างทางในชนบทนี้มีร้านที่ดีที่สุดคือร้านนี้ร้านเดียวนะครับ นอกนั้นก็เป็นร้านแบบธรรมดาธรรมดา แต่ระดับ VIP ร้านของเราเนี่ยต้องทานร้านอาหารที่โอเค ที่ลูกทัวร์ทานได้นะครับ ฉะนั้นเราก็ค่อนข้างจัดร้านอาหารที่ดีที่สุดในย่านนี้ให้กับ ลูกทัวร์ของเรานะครับ อย่างที่เห็นดังอาหารนี่คือดีที่สุดของ ถนนเส้นนี้นะฮะที่ระหว่าง ข้ามแดนมาเป็น แชงกรีล่าแล้วครับ ตอนนี้อยู่ชายจังหวัดแชงกรีล่าคือจังหวัด ชายจังหวัดนะครับ เราก็ต้องทานอาหารกลางวันนี่รู้สึกว่าจะตกประมาณบ่ายโมงแล้วครับบ่ายโมงกว่านิดๆทุกคนหิวนะเพราะว่าไปซึมซับกับบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆนะครับ ก็คือที่ ช่องแคบเสือกระโจนนะครับ ฉะนั้นเราก็พามาทานอาหารกันต่อนะฮะ เราก็จะมีหมูหวานให้เช่นกันนะครับ มีน้ำพริกน้ำจิ้มน้ำพริกตาแดงโอ้มีทุกอย่างให้พร้อมนะฮะเพราะว่าอาหารที่นี่ค่อนข้างจืดนะครับ ทุกคนทานได้ทุกคน happy นะครับ ผมเตรียมสับพร้อมนะฮะมีเหล้าให้กิน มีเบียร์ให้กิน มีน้ำเปล่า มีโค้กกินพร้อมเต็มที่ เห็นไหมฮะฉะนั้นทุกคนนะทานกันเต็มที่เลยนี่มีหมูหวานนี่ที่ผมเตรียมมา มีปลาตัวเล็กนะผมเตรียมความพร้อมให้หมดทุกคน happy อันนี้คือโต๊ะของไกด์กับคนขับรถ อาหารไทยไม่อร่อยเลย อาหารไกลไม่อร่อยเลย เสร็จจากนั้นเราก็เตรียมจะขึ้นรถแต่ลูกทัวร์เราสิครับช้อปปิ้งกันอีกแล้วครับเห็นของถูกไม่ได้นะช็อปเลยลุมเลยเห็นไหมฮะ ทุกคนลุมนี่คือหน้าร้านอาหารเนี่ย ด้านหน้าร้านอาหารก็จะมีร้านขายของ อ่ะเราก็เดินทางกันต่อครับมุ่งหน้าจะไปแชงการีล่าโอ้โหเห็นไหมเริ่มเข้าที่สูงแล้วครับตอนนี้เราขึ้นอยู่บนยอดเขาแล้วนะครับรถวิ่งสู่อยู่บนยอดเขานะจะเห็นนะเทียบยอดเขากันเลยฮะเห็นไหมฮะข้างล่างนี่หูลึกลงไปมากเลยเห็นไหมฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ รถเราวิ่งอยู่บนยอดเขานะเราจะเห็นว่าภูเขาที่เรามองไกลๆนะมีหิมะเกาะเต็มไปหมดเลยสวยงามมาก นี่คือเข้าแดนแชงการีล่าแล้วครับที่เรากำลังถ่ายอยู่นี่คือด้านหน้าของร้าน หยก ร้านหยกของทิเบต เป็นชาวทิเบตนะครับ มันเป็นหมู่บ้านทิเบตนะที่เขา รวมตัวกันแบบบ้านเราอะชุมชนเนี่ยก่อตัวกันทำกิจกรรมกิจการอย่างนี้คือทำเรื่องหยก นะครับทำเรื่องหยกทำเรื่อง หินตาเดียวนะครับเอามาขายให้กับนักท่องเที่ยว เขารวมตัวกันทำ นะครับเหมือนที่ข้าวถอบบ้านเราก็รวมตัวกันทำนี่ก็เหมือนกันเช่นกันในจังหวัดเขานะฮะรวมตัวกันทำขึ้นมาแล้วเราก็ขอแวะ เพราะว่าหยกที่นี่ราคาไม่แพงนะเป็นประมาณ ไม่กี่ร้อยเป็นพัน 1,200อะไรเงี้ยนี่หยก พระสังฆจายอันนี้พระโพธิสัตว์แม่กวนอิม เนี่ยเห็นไหมอันนี้ผีเสีย ตวงไม่เท่าไหร่หรอกครับตวง 1,100 1,200 800อะไรประมาณนี้แต่โทษนะครับ นี่คือหยกแท้ล้วนๆเลยครับ นี่คือหยกแท้ล้วนๆเลยลองคิดดูฮะว่าถ้าเอาหยกพวกนี้ไปไว้ในร้านของรัฐบาลเนี่ยหยกตัวนี้จะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 4-5 พัน นี่คือคนขายน่ารักเชีย หน้าตาทิเบตจะเป็นแบบนี้ครับ ไม่แพงไม่แพงผมชอบนะว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความสวยงามอยู่ในตัวนะครับ เนี่ยน้องคนนี้น่ารักไหมดูสินี่เห็นไหม พูดไทยได้นิดหน่อยนะครับฉะนั้นเมื่อถ้าผู้ชมต้องการอยากจะไปสัมผัสหรืออยากจะไปซื้อหยกนะที่ราคาไม่แพงเนี่ยต้องมาที่ร้านทิเบตนะครับมีทั้ง12ราศีเลยนะให้คุณได้ใส่นะครับหยก12ราศีคุณลองคิดดูว่าถ้าเป็นหยกปลอมเนี่ยไม่มีราคาเลยฮะอันนี้เป็นหยกแท้นะครับเย็นเจี๊ยบเลยจับเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยนะครับเป็นหยกที่ดูแลเรื่องสุขภาพมี12ราศีก็มีนะฮะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะฮะที่อยากจะมาเที่ยวที่ คุนหมิงต้าลี่ลี่เจียงแชงกรีล่านะครับให้ลองดูนะครับแล้วเบอร์ด้านล่างติดต่อเรามานะครับเราจะมี1ทริปนะฮะจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวนี้ก็คือเดือนมีนานะ ช่วงต้นเดือนนะครับกับกลางเดือนนะครับเราจะมี2ช่วงที่เราจะไปกันนะถ้าช่วงแรกเต็มเราต้องเปิดช่วง2นะครับถ้าช่วงแรกไม่เต็มก็เราก็เที่ยวช่วงเดียวนะครับฉะนั้นราคาก็ค่อนข้างสูงนิดหน่อยอยู่ที่ประมาณ 31,000 32,000 เนี่ยประมาณเนี้ยครับพาท่านผู้ชมไปเที่ยว6วัน5คืนกินดีอยู่ดี รับรองได้กินดีอยู่ดีนะครับพักอย่างดีเที่ยวอย่างดีอย่างที่ท่านผู้ชมคอยติดตามรายการเราเนี่ยครับ เห็นไหมฮะท่านผู้ชมดูเลยฮะ สวยงามอันนี้หมู ดูหยกเลยฮะนี่เสือโอ้โหหยกที่นี่สวยจริงๆผมต้องยอมรับดูสิฮะสวยมาก สวยมากด้วย200กว่าบาท2 200 กว่าหยวนเอา5คูณเข้าไป นี่พันกว่า880หยวนเอา5คูณเข้าไปนี่หยกพระโพธิสัตว์แม่กวนอิม ถึงบอกไงว่ามันสวยและมันเป็น หยกเนื้อดีมากเลยนะครับเพราะว่าที่ด้านแชงกรีล่าเนี่ยเขาติดประเทศพม่าด้วยฉะนั้น หยกจะมาส่วนมากจะมาจากพม่านะฮะเราจะได้เห็นว่าหยกที่นี่มีราคามากแต่ยังถูกกว่าที่หยกรัฐบาลนะครับ หยกรัฐบาลก็มารับจากที่เนี่ยแหละครับพวกชาวบ้านที่เนี่ยเขาก็แกะแกะแกะแล้วก็ส่งรัฐบาลรัฐบาลก็ไปทำราคาแพงขึ้นแพงขึ้น 3-4 เท่านะฮะ นี่คือร้านภายในมีเสื้อผ้าขายสไตล์ครับจะเป็นทิเบตเลยฮะ ถามว่าแพงไหมถือว่าไม่แพงนะครับเหมือนแบบเราไปซื้อของโอท็อปอะราคาก็อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเราเข้าไปซื้อของในห้างราคาจะกระโดดขึ้นไปเป็น3เท่า4เท่าทันทีเลยถูกไหมฮะอันนี้เครื่องลายคราม ของพวกทิเบตเขา เราจะเห็นนะฮะว่าอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรต่างๆเนี่ย จะเป็นสไตล์ทิเบตหมดเลย เห็นไหมคนจีนทิเบตนะฮะ อันนี้คือจะเป็นภาพวาดเป็นกระเบื้องนะฮะวัฒนธรรมของคนจีนที่เขามีเสพรักอะไรกันด้วยวิธีอะไรต่างๆเหมือนปกติของคนเราเนี่ยครับ อันนี้ตะเกียบนี่ฮะทำจากงา อะไรวะงาจามรี รู้จักจามรีใช่ไหมฮะงาเนี่ยฮะ งาจามรีเนี่ยเข้ามาทำเป็นตะเกียบ ผมบางอันก็เป็นกระดูกบางอันก็เป็นงานะครับต้องบอกก่อนงาก็จะแพงนี่กระดูกก็จะถูกหน่อย ผมซื้อมาใช้ที่บ้านเหมือนกันครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับทริปนี้อีก1วันนะครับก็มีความหลากหลายตามสถานที่ต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเห็นไหมฮะสวยงามได้ความรู้ได้สาระ กลับไปเล่าขานให้ลูกหลานท่านผู้ชมได้ชมกันได้ฟังกันแล้วก็แนะนำมากับต้อทัวร์นะครับหรือมากับนนทิชา In Love Travel Tour ก็เช่นกันนะครับ ท่านผู้ชมฮะคำถามท้ายรายการวันนี้มีคำถามที่ว่า ชาวเผ่าอะไรที่ทำหยกขาย ถ้าท่านผู้ชมท่านใดทราบนะฮะเข้าไปที่แฟนเพจนะครับใน Facebook นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ ค้นหานะครับตลอนทัวร์กับนายต้อทัวร์นะครับเมื่อเปิดหน้าแฟนเพจออกมาได้เรียบร้อยตอบคำถามเข้าไปเลยครับ ตามที่คุณทราบนะครับแล้วก็กดถูกใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ รางวัลก็คือนะครับ กาแฟนะครับกาแฟ G7 เป็นกาแฟที่ติดอันดับ1ถึง10ของโลกนะครับเราจะมอบให้ท่านผู้ชมทั้งหมด5กล่องนะครับ ท่านผู้ชมตอบถูกรับไปเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณปตท.พลังที่ยั่งยืนนะครับน้ำดื่มมิสเตอร์กบน้ำดื่มเพื่อคุณภาพเจลแต้มสิวเบี้ยกือนะครับเจลอย่างดี สวัสดีครับ